สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Radiation Island และตอนนี้เราก็อยู่ในเอ่อในที่ที่ที่ไหนวะเออคือคือรู้สึกว่าจะเป็นที่ที่อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ เฮ้ยนั่นก็คือด้านล่างเลยไม่รู้ผ่านมาได้ไงไงครับ คือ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 รอดมาบุญกรรมล้วนๆครับผม เฮ้ยโอเคเอาล่ะมีคุณผู้ชมบอกว่าลุงพีถ้าเกิดว่าลุงพีมีพลั่วเอ่อลุงพีไม่ใช่มีผัว <laughs> ลุงพีมีพลั่วลุงพีก็ไปจุดที่มีเอ่อเป็นสัญลักษณ์ เอ็กซ์ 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 นะครับซึ่งก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ในตามแผนที่ตรงนี้ครับซึ่งเราสามารถเอาพลั่วนั้นไปขุดนั่นเองพอขุดก็อาจจะได้เอ่อน่าจะเป็นอาจจะเป็นอาจจะได้เอ่อ treasure ก็ได้นะ treasure Meet me with you แต่ครั้งที่ผ่านมาเราผ่านโศกนาฏกรรมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ากองกำลังมฤตยู <laughs> แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอ่อพลั่วนี้ต้องใช้อะไรบ้างนะต้องใช้ iron wood แล้วก็ string string หาได้จากไหนเอ่ย Rope is obtained by trading fiber or as drop as zombie โอ้โหซอมบี้ <laughs> ไม่น่าได้ไม่อยากได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราสามารถเอา rope จากเออเขาเรียกว่าอะไรนะจากเอ่อใบใบต้นไม้ใบหญ้าอ่อนใช่ไหมล่ะถ้างั้นแล้วก็ง่ายๆครับใบหญ้าอ่อนเอ่อก่อนอื่นต้องไปตรงนี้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 โอเคโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเอาจากตรงนี้เลยแล้วนั่นแล้วกันนะครับโอเคครับชิวๆครับ หวังว่าจะได้นะอ่ะเดี๋ยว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 เอาของเก็บก่อนเอที่ได้มานี่คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเอาของที่มันมันไม่มีประโยชน์แล้วก็มันจะมันจะเก็บก่อนแล้วกันนี่กระดูกเอ่อผงอะไรไม่รู้อะไรเนี่ยนี่ผงอะไร sand อ๋อทรายนับภาษาอะไรกับเม็ดทราย เอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรากินเอ่อมะพร้าวก่อนครับโอเค ได้เวลาไปหาเชือกต่อหวังว่าเชือกน่าจะอยู่ในพุ่มไม้ตรงนี้ เหรอเหรอเหรอ อ้าว ไม่มีเชือกเลยคุณพระ ได้แต่ไม่ได้เข้าแพลนมาครับ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชือกไม่ได้ไม่เป็นไร แต่มันคืออะไรอ๋อ leaves leaves เราต้องการไฟเบอร์ครับ fiber optic อะครับเอ้ยไม่ใช่คนละอย่างกันแล้วโอเคเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะเรานี่ก่อนโอเค อ่าได้วูมาแล้วได้วูมาแล้วโอเค เอา leaves มา leaf มาโอเค โอเค เชือกใช่ไหมเชือก เชือกเอามาจากไฟเบอร์เดี๋ยวต้องไปหาไฟเบอร์ครับแถวนี้นี่จะมีเอ่อองค์กรติดเน็ตไหมครับเนี่ยเดี๋ยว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 นี่เราเล่นมุกอะไรของเราเนี่ย โอเคครับเอ่อโอเคต้องหาเอ่อบริเวณที่มีพุ่มหญ้านะครับ โอเคค่อยๆหาค่อยๆหา รับได้ที่ที่นี่ไม่มีเอ่อตัวอะไรก็ไม่เอ้ยได้แล้วอ่ะโอ้ยสุดยอดเลย โอเค แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง <laughs> เอาละ เราได้เชือกมาแล้ว เราได้สตริงมาแล้ว <laughs> ผมชอบฟังเอ่อเขาเรียกว่าสากเอ้ยไทย <laughs> จะสากล
ติดตามคลิปใหม่ๆก่อนได้ที่ ทวิช ดอท ที วี ทีมแกรี่มูฟวี่ไทย